สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเครื่องรางของขลังสายเมตตามหาเสน่ห์ที่หาพบได้ทั่วไปนั่นก็คือ7นารีล้อมรักซึ่ง7นารีล้อมรักนั้นนะครับยังเข้ากับช่วงเทศกาลในช่วงนี้พอดีนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองแต่จะมีความเกี่ยวพันกันอย่างไรนั้นต้องไปฟังกันเลยครับสำหรับ7นารีล้อมรักหรือว่า7นารีพันรักนั้นมีตำนานที่เอี่ยวกับเทศกาลสงกรานต์ก็คือทั้ง7คนนั้นเป็นลูกสาวของท้าวกบิลพรหมซึ่งไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวนะครับแต่มีถึง7คนด้วยกันแถมยังเป็นบริวารที่เป็นจารึกะหรือว่าเป็นเมียน้อยของพระอินทร์อีกด้วยนางสงกรานต์หรือว่า7นารีนั้นเป็นคติความเชื่ออยู่ในตำนานสงกรานต์ครับอันเป็นเรื่องเล่าถึงความเป็นมาของประเพณีเป็นอุบายเพื่อให้คนโบราณได้รู้ว่าวันมหาสงกรานต์คือวันที่พระอาทิตย์ยกขึ้นสู่ราศีเมษซึ่งสมัยนั้นถือเป็นการเถลิงกับศกใหม่หรือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามสุริยคติโดยสมมุติผ่านนางสงกรานต์ทั้ง7เทียบกับแต่ละวันในสัปดาห์ปีไหนตรงกับวันใดนางสงกรานต์ที่มีชื่อสมมุติก็จะเข้ากับวันนั้นๆจะเป็นผู้อัญเชิญของพระเศียรท้าวกบิลพรหมออกแห่ไปสรงน้ำนั่นเองครับจากตำนานนั้นได้เล่าถึงท้าวกบิลพรหมซึ่งแพ้พนันให้กับธรรมบาลกุมารจำเป็นที่จะต้องตัดเศียรออกบูชาธรรมบาลกุมารตามคำสัญญาแต่เนื่องจากพระเศียรของพระองค์นั้นจะตกไปอยู่ที่หนใดก็จะเป็นอันตรายต่อที่หนนั้นไม่ว่าจะเป็นบนอากาศบนน้ำหรือในน้ำหรือว่าแม้กระทั่งบนดินก็ไม่ได้ครับดังนั้นธิดาทั้ง7จึงจำเป็นจะต้องนำพานมารองรับและนำไปประดิษฐานในถ้ำคันธชุรีณเขาไกรลาศครั้นถึงกำหนด 365 วันซึ่งโลกสมมุติว่าเป็น1ปีเวียนมาถึงวันมหาสงกรานต์พอดีก็จะมีเทพธิดาทั้ง7ครับที่จะทรงพาหนะต่างๆผลัดเวรกันมาเชิญพระเศียรของบิดาเพื่อออกแห่โดยเทพธิดาทั้ง7นี้ปรากฏในวันมหาสงกรานต์เป็นประจำจึงได้ชื่อว่านางสงกรานต์ทั้ง7นั่นเองสำหรับวันอาทิตย์นั้นนางสงกรานต์นามว่านางทุงสะทัดดอกทับทิมมีเครื่องประดับเป็นปัทมรากหรือว่าปัทมราชเป็นพลอยสีแดงมีภักษาหารเป็นมะเดื่อหัตถ์ขวาถือจักรหัตถ์ซ้ายถือสังมีครุฑเป็นพาหนะวันจันทร์มีนามว่านางโคราคะทัดดอกปีบเครื่องประดับมุกดาภักษาหารน้ำมันหัตถ์ขวาถือพระขรรค์หัตถ์ซ้ายถือไม้เท้ามีเสือเป็นพาหนะ วันอังคารนั้นนามว่านางรากสด ทัดดอกบัวหลวง เครื่องประดับโมรา ภักษาหารคือโลหิต หัตถ์ขวาถือตรีศูล หัตถ์ซ้ายถือธนู มีสุกรเป็นพาหะ วันพุธนามว่านางมณฑา ทัดดอกจำปา มีเครื่องประดับเป็นไพฑูรย์ ภักษาหารเป็นนมเนย หัตถ์ขวาถือเหล็กแหลม หัตถ์ซ้ายถือไม้เท้า มีลาเป็นพาหะ วันพฤหัสบดีมีนามว่านางกิรินี ทัดดอกมณฑา เครื่องประดับเป็นมรกต ภักษาหารเป็นถั่วงา หัตถ์ขวาถือขอช้าง หัตถ์ซ้ายถือปืน มีช้างเป็นพาหนะครับ วันศุกร์นั้นมีนามว่านางกิมิทา ทัดดอกจงกลนี เครื่องประดับเป็นบุษราคัม ภักษาหารเป็นกล้วยน้ำว้า หัตถ์ขวาถือพระขรรค์ หัตถ์ซ้ายถือพิณ มีควายเป็นพาหนะ วันเสาร์มีนามว่านางมโหธร ทัดดอกสาวห้าว เครื่องประดับนิลรัตน์ ภักษาหารคือเนื้อทราย หัตถ์ขวาถือจักร หัตถ์ซ้ายถือตรีศูล มีนกยูงเป็นพาหนะ ซึ่ง7นารีล้อมรักนั้นนะครับ ถูกจัดทำขึ้นตามตำนานของนางสงกรานต์ทั้ง7 จัดเป็นของเสน่ห์ในกลุ่มเมตตามหานิยม ซึ่งความเชื่อนั้นรุ่นนี้ครับ สร้างจากวัตถุอาถรรพ์ที่หายาก เป็นเครื่องรางของขลังอีกหนึ่งอย่างที่ครูบาเดชนั้นสร้างขึ้น หญิงชายพกติดตัวไปหาใครก็จะมีแต่คนรักใคร่ชอบพอ สมหวังดังปรารถนา ซึ่งจะใช้ในด้านเมตตามหานิยมนะครับ นอกจากนั้นครับผมยังสามารถใช้เข้าไปทักทายพูดคุย ก็จะทำให้คนที่พูดคุยกับเรานั้นต้องมนต์เสน่หา นับว่าเป็น7นารีที่มีคุณค่าทางด้านเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม ลุ่มหลงงมงวยเป็นอย่างมากเลย หากบูชาดีก็จะมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดสายครับ ซึ่ง7นารีนี้ก็จะมีจิตวิญญาณที่ติดตามไปช่วยเหลือในด้านกิจการ การค้าขายโดยเฉพาะเรื่องความรักให้สะดวกราบรื่น ป้องกันศัตรูที่คอยคิดร้ายให้กลายเป็นมิตร และป้องกันภัยต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชา 7นารีล้อมรักของร้านเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิป เพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะพูดคุยปรึกษากับเรานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้โดยการติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลย และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code ครับ เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นของร้านเรานะครับ สวัสดีครับ